สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็คือตอนนี้สงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราตรวจพบเชื้อ covid ตรวจแล้วขึ้น2ขีดตรวจ ATK ขึ้น2ขีดแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อนะครับมีคนไข้หลายคนงงและสงสัยนะครับว่าฉันตรวจพบแล้วเนี่ยฉันจะต้องทำยังไงกับชีวิตฉันต่อไปฉันจะไปที่โรงพยาบาลไหนได้บ้างนะครับหรือว่าฉันจะไปรักษาที่ไหนได้บ้างที่ใกล้บ้านฉันสะดวกกับฉันนะครับแบบวันนี้ก็จะมาบอกเลยว่า ต้องดูตามสิทธิ์การรักษาของทุกท่านนะครับหากท่านนะครับมีสิทธิ์บัตรทองนะครับบัตรทองในที่นี้คือสิทธิ์30 บาทนะครับที่รักษาทุกโรคเนาะสิทธิ์เป็น หน่วยปฐมภูมินะครับทั่วไปเช่นรพ.สต.นะครับคุณก็ สามารถเข้ารับบริการนะครับได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับหรือว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับหรือหน่วยบริการปฐมภูมิของโรงพยาบาลเช่นเนี่ยอย่างที่บอกครับรพ.สต.ก็เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิของโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านขึ้นสิทธิ์การรักษาที่พื้นที่ไหนอันนี้เรียกว่าสิทธิ์บัตรทองนะครับแล้วก็ จะเป็นสถานพยาบาลที่ท่านลงทะเบียนไว้หรือเป็นร้านขายยาที่ร่วมโครงการเจอแจกจบท่านสามารถติดต่อนะครับเข้ารับการรักษาได้เลยนะครับในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นสิทธิประกันสังคมนะครับก็สามารถไปตามสิทธิประกันสังคมของตัวเองได้เลยนะครับจะลงไว้ ที่โรงพยาบาลไหนเราจ่ายค่ารักษาเราจ่ายค่าที่จ่ายเป็นสิทธิประกันสังคมครับตามโรงพยาบาลไหนนะครับก็สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นได้เลยใช้ผลตรวจ ATK ครับคู่กับบัตรประชาชนนะครับสามารถถ่ายรูปและนำไปยื่นที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับ แล้วถ้าเป็นสิทธิข้าราชการล่ะสิทธิข้าราชการสามารถไปที่โรงพยาบาลรัฐได้ทุกที่เลยนะครับเอาที่คนไข้สะดวกนะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าเข้าไปติดต่อสอบถามที่รพ.สต.ใกล้บ้านของท่านก็ได้ครับจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องแล้วก็จะได้ไปรับบริการได้ทันท่วงทีนะครับอย่าปล่อยไว้นะหากตรวจพบ2ขีดนะครับต้องรีบเข้ารับการรักษานะครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ